นี่พี่น้อง เนื้อปลาดุกนี่ค่อยซับเรียบร้อยนี่ครับเนื้อปลาดุกซับเรียบร้อย ซับซื้อหม้อเรียบร้อยได้นี่พี่น้อง
ใส่ใบมะกรูดเด้อ
เป็นมะกรูดสับแล้วพี่แมวนี่ นี่นี่ นี่เขากับเราซื้อหม้อนี้แหละพี่น้อง โอ้หม้อกับขาวขนาด หม้อผ่านผ่านงานมาหลายนี่ แล้วเขาก็ เอาไป ซื้อเตาแก๊สครับพี่น้องมูนี่ อืม นี่ละเอาซื้อหม้อนี่ละ ครับ เบื่อมะกรูดบ่ครับ เบื่อมะกรูดผมซับผมหั่นนะครับ ครับ เอาซื้อหม้อแล้วก็ไปโค้พี่น้อง ไปโค้คือโค้ซีนนี่แหละโค้ซะก่อน ครับ นี่ละเดี๋ยวเราไปโค้มาสู่พี่น้องเบิ่งครับ
ดอกเว้ย
เนี่ยพี่น้องพี่น้องผู้ติดเต่านี่จ้อยจอย คือจอยแทน ป้าดผู้ติดเต่านี่เจ้าของหน้านี่พี่น้อง เจ้าของหน้า อืม เข้ากับขัวได้ป่ะนี่พี่น้อง คั่วให้มันหอมพี่น้องเอ๋ย
ปกติเขาก็เฮ็ดเท่านี้แหละโต
ครับ
บ่ต้องย่างมันสุกว่าข้อมือ
แม่นแล้ว
ซับง่าย
โอ้เอาน้ำใส่อีกก่อน
เขาย่างพ่อเลือดแย่งๆซับง่าย
อืม
เหนียว
น้ำใส่เล็กน้อย ลาบปลาดุก จักสิออกมาเป็นจังไดได้พี่น้องบ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว ผมบอกว่าอีแม่บ่ต้องเฮ็ดดอกเดี๋ยวข่อยเฮ็ดเองข่อยว่าจังซี่ อีแม่เราก็เลยปล่อยให้ข่อยเฮ็ดพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ โอ้ มันสิเป็นปนบ่นี่เนาะ อืม เออนี่ล่ะ อู้สิเบิ่งบ่พี่น้อง นี่นี่นี่ นี่ อู้ ใส่น้ำมาเจาะเนาะแม่เนาะพอดี
แล้วแต่
บ่อุกหยังตอนนี้อุกพ่อใหญ่แมวว่าเราสินึ่งข้าวสุกบ่ <laughs> สงสัยมามาก็มาเป็นชั่วโมงอยู่นี่เนาะ เท่ากับมาเป็นชั่วโมงอยู่พี่น้องเข้ามาเขา
พวกพวกอื่นเขาบ่มาเด้
อืม บ่มาบ่ครับ
ถ้าต้มเอาโลด
โอ
ต้มจักหน่อยแล้วก็มาล้างล้างแล้วก็นึ่ง
้ โอ้บ่ครับ
อืมต้มพอให้มันนั่น
ได้คือกันบ่ครับ
แตกจักหน่อยได้
โอ้ อีแม่ว่าได้คือกันอ่า อืม เดือดเดือดแล้วก็ เอาเครื่องใส่ครับพี่น้อง ลาบปลาดุก มันสิบ่เป็นแกงซะบ่ อืม
แกงก็เป็นแกงเนาะ
แกงก็เป็นแกงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยฟดอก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 แล้วพี่น้อง มันฟดแล้วครับตอนนี้ อืม ฮะ ปรุงได้ไหมเอาบัดนี้ ผมจะไปใส่เครื่องได้ได้บัดนี้เด้อ ปรุงได้ได้ไหม อืมฮ้อนนะ ฮ้อนแล้วฮ้อนแล้วฮ้อนแล้วจะน่าไปซื้อข้าวโคเอ้า โอเคครับนี่นี่นี่เราไปซื้อข้าวโคละ นี่พี่น้องหลังจากที่ ไปคั่วมาเนาะ ไปคั่วมาแล้วนี่น้ำคลุกคลิกพี่น้องเอ๋ย น้ำคลุกคลิกด้วยนี่ เราก็ ที่แม่ใส่หยังก่อนใส่อันนี้บ่
ใส่โลด
ใส่โหลดเนาะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย เออนี่ ใส่อายุมะโตะอืม อายุมะโตะซะก่อนนี่พี่น้อง อืมใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อใส่หลายแซ่บหลาย นี่อืม อ่าบ่ใส่หลายปานใดดอกพอดี ใส่กำลังพอดี พี่น้องเลย อืมใส่ตะไคร้จังหน่อย โรยไปโรยไปตะไคร้พี่น้องเอ้ย
วงหันแหละเดี๋ยวแม่ตักไปดอก
ตะไคร้ หัวคานี่คา ใส่ตะไคร้ใส่คา อืม จักหน่อย เพราะว่าให้มันสุกพร้อม อืม เนี่ยแซ่บน้ำแนวแซ่บ ใส่ไป
ว่าดีดีใส่ได้
โอ้
หืม
แล้วก็ซื้อข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่วเราก็คั่วแล้วเมื่อกี้ ข้าวคั่วเราคั่วแล้ว
นี่นี่นี่
โอ้นี่เอาข้าวคั่วเรานี่เหรอแม่เนาะ
อืม
ข้าวคั่วเฮานี่แหละพี่น้องข้าวคั่วแล้ว
เรียนดี
อืม ข้าวคั่วเฮาก็คั่วแล้วนี่พี่น้อง ข้าวคั่วเป็นข้าวเหนียวจากข้าววง เออหอมหอมหอม นี่ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่ลงไป
โอ้ลายปานนั้นเนาะโตเขา
สอง พอปะนอสองเนาะ ใส่ข้าวคั่วแล้วครับ ใส่นี่ตัวนี่เจียวคั่ว
สองอันนะ
เจียวคั่วเจียวคั่ว ใส่เจียวคั่วลงไป
เฮ้ย เข้าบ้านโตคือดำแท้เฮ้ย
ข้าวดำบ่ครับ อืม
ดีนะเข้าบ้านมันไม่ได้พอกเนาะ
ได้อันนั้นครับบาดนี้จะได้น้ำป่า
นี่เลย
อืม เข้าแต่เขาวงได้ครับข้าวเหนียว
อ่านั่นแหละ เป็นข้าวธรรมชาติ
ข้าวเหนียว ข้าวธรรมชาติ
มันไม่ได้ไอ้ไอ้นั่น
น้ำป่าพี่น้องมาหวดเชื่อ นี่ซื้อหลายไปเลย น้ำปลาแล้วก็ นี่มะนาว มะนาวเสือจังน้อยลองเบิ่ง น้ำปลามะนาวโอ้หอมน้ำปลาแท้ มะนาว เออมะนาวกับปุอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยมีทุกอันทุกแนวได้อยู่นี่นะ หน้าพญาแมวนี่นี่มะนาวบีบเสือ นื้อ นี่นี่
พอแล้วใส่
เจ้ามาพูดพูดนะ
มีจักน้อย
อืม
นี่
บ่ที่ไหนมันบ่
สื่อครบกว่าอันแล้วก็ขลุ่นเท่านั้นตาพี่น้องนี่
เนี่ยแหละนั่นกินตัวนั้นบ่อยอุ่นเอามาสิใส่มันกบกันเนี่ย
อืม อืม ขลุ่นพี่น้องบ้านเฮา นั่นเป็นสูตรเลยเนาะลาบป่า
เอาออกจากหัวสิ
ลาบปลาดุกสูตรเลยเนาะนี่เนาะพี่น้อง อืม อืมหอมแล้วพี่น้องไอ้หอมจักหน่อยครับ หอมฮีนฮีนบ้านเฮาหอม อืม อันนี้เขาโคตลาดเสือลองเบอร์
เออเคย
ผสมเดียว
เดียวก็ โซดาเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้หอมแล้วบ้านนี้หอม
ก็
หอมหวนๆครับ
ไม่ใช่ไอ้นั่นบอกใส่โหหอมโหบอก
มีเสือก็ได้ครับ หอมหิน หอมหวนๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่นี่ เบิ่งซิมมันกันนะเป็นเลย อืม
เอาแต่แม่มันลุกบ่นี่
เฮาเดียวอมลำ
เขามาบดน
เอามาวัด
อืม เฮาเดียวอมลำอำลำพี่น้อง เดี๋ยวโคจักน้อยมันจะ นั่นตะปัดพี่น้อง อืม ได้การ เสือมะนาวจักน้อย
กัน
เสือมะนาวอีกน้อยหนึ่ง เสือ
เจ๊
เสือเบอร์มะกรูดปึ๊บ
ตายกระไรแต่เกมีแต่เจียว
นี่ มะนาวหวดเสือหวดเสือรส อืม โอ้ยหอมดิ อืม โอ้ยเหนียวตึงๆพี่น้องเบิ่งเนี่ยปลาดุกสองตัว อืม ซีมเบิ่งบาน อือหือ อือหือ โอ้ที่หนึ่งเลยได้นี่พี่น้อง ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งที่หนึ่ง หนึ่งในใจคุณ ซื้อผักหอมบานเนี่ย หนึ่งเนี่ยผักหอม โรยลงไป ตามด้วยผักผักเลยก็ผักสะระแหน่นี่ บ้านเฮาฮ้องผักเลยครับผักเถิม
เสริม
ผักเสริมเนาะบ้านเฮาเนาะ
บ้านแม่เขามาเสริม
ผักเสริมบ้านเฮาฮ้อง ผักเถิมเด้อจ้ะ ผักเถิมตั้งแฮะบ่แม่
ผักเสริม
ผักเสริมอันนี้เนาะ
แต่ว่าอยู่นี่เขาเรียกผักอะไรภาษาคนไทยอำนาจเขาเรียกผักกระแยะ
ผักสะแงะ ห้อยแม่นบ่
อำนาจเรียกผักกระแยะ
อืม นี่พี่น้อง
อำนาจอุบลใส่ผักกระแยะ
โอ้ ขาวดำคือเห่าดีเท่าป่ะ
เป็นยัง
ใส่บ่อน
หืม เพื่อเหลือ
ที่โซ
โอ้มีสื่อครับมีสื่อเอาไปกัดเอาโลด
กัดเอาเด้อ
ซื้อผักหอมพี่น้อง ต้นหอมหลายๆโอ้ อะแล้วได้แบบนี้เสือ ไปตำมะฮุ่งบานนี่พี่น้อง อืมดึงเนี่ย นั่นตะปัด หอมหินหิน อืม เพชรมีเพชรกับจ้ำแจ่วเอาเพิ่นบอก อืม เบิ่งซิมกันนะ
เรื่องเด็ดก็ได้เป็นแม่สดครับ
สกัดกินได้
อืม
เจ็บคนได้ พักโมงบ่
สุดยอด